วิธีการลัดนะครับก็คือ copy ครับทั้งหมดละเดี๋ยวนะ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกก็ มาต่อกัน กับ คลิปที่แล้วนะครับ พูดกันถึงเรื่อง อตัวการวางสเกลแล้วก็ แผนการใช้งานสเกลต่างๆแล้วก็ตัวอักษรนะ ก็แนะนำให้ทำ สเกลมาตรฐานนะครับ วิธีการทำสเกลมาตรฐานก็ ใช้ ตัว Print Preview นะครับแล้วก็ หรือถ้าใครมี กระดาษจริงนะครับก็ปริ้นกระดาษจริงออกมาดูนะครับแล้วก็ ใช้มิลลิเมตรนะให้มันให้มันเหมาะสมกับตัวกระดาษนะ โอเค นะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะมาวาด ตัว แมกนีติกต่อนะคลิป คลิปแรกยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็มาทบทวนคำสั่งนะครับคำสั่งก็ escape นะครับออกจากคำสั่งนะครับ การ select นะครับ select ครอบนะครับ บนซ้ายลงล่างนะครับขวาแล้วก็ select แบบ แบบชนนะครับเนี่ยชนวัตถุนะครับ ชนทุกวัตถุนะครับก็คือจาก ล่างขึ้นบนนะครับจากล่างขวาขึ้นบนนะครับ ที่ผมจะ แล้วก็คำสั่ง copy นะครับ ยังไม่ได้สอน hotkey นะครับ hotkey ก็ ที่ผมก็ไม่ค่อยได้ ใช้แต่ว่ามือใหม่แนะนำให้ใช้เป็น เมนูไปก่อนนะ ทั้งจำ hotkey ทั้งจำวิธีการมันจะ ยุ่งยากนะครับ ก็ ง่ายๆครับ นะครับ วิธีการลัดนะครับก็คือ copy ครับ ตัวที่มีแล้วปึ๊บ เอาออกไปนะครับ สังเกตว่ามันจะเริ่มจากตรง center เนาะแล้วก็ เนี่ยแล้วก็เอา เอฟ แปด ออกนะครับ อ่าอย่างนี้นะ แล้วก็เส้นตรงครับ ติด เอฟ แปด ไว้ครับ ตรงนี้ คลิกให้มันมาชนกันนะครับ อย่างนี้นะคลิกปุ๊บ เอาเมาส์ไปจับตรงจุดนะครับกดหนึ่งทีฮะคลิกเมาส์หนึ่งที แล้วคลิกตรงที่มันชนนะก่อนที่เราจะทำอย่างนี้ได้นะครับเราต้องไปเปิด snap ตรงนี้นะครับ ใช้ให้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ วิธีการเปิด snap ผมเคยสอนแล้วนะนี่ครับ select all นะครับกดโอเค สำหรับใครที่มาไม่ทันนะ เอาใหม่นะครับเนี่ย snap คือตรงนี้นะครับ ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะ เข้าไปตั้งค่าเนี่ย object snap ปึ๊บ นะครับก็อันนี้คือคำสั่งที่เราเลือกนะครับ แล้วเราจะเข้าไปนี่ฮะ snap on grid อะไรพวกนี้นะครับ F เอฟ เก้า นะครับสำหรับ สำหรับ snap on off snap on นะครับ โอเค เอฟ แปด คือล็อกแกน เอฟ เก้า คือ snap นะครับ เอฟ สิบ คือ grid นะครับโอเคเดี๋ยวคอยดูนะสังเกตตรงนี้นะฮะ เอฟ เก้า ครับ นี่ครับขึ้น snap on snap off นะฮะ เอฟ เก้า เอฟ สิบ grid on grid off อ่ะ ตอนนี้มันเป็น polar นะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามัน อันนี้คือคำสั่ง grid นะครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปอยู่ เอฟ เจ็ด นะครับ เอฟ เจ็ด ตัวนี้ snap mode ครับเป็น เอฟ เก้า นะครับ ปึ๊บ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 นะครับ นี่เป็น O snap Object นะ โอเค นั้นที่เราต้องใช้ก็เปิด snap เงี้ย เปิดปิด เปิดปิดนะครับ ใน polar snap มันมีใช่ อ่า polar snap ก็คือการเปิดเส้นนะครับเห็นไหมลองไปดู ว่ามันคือยังไงนะครับ สังเกตนะว่า มันจะ มันจะเป็นล็อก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 นะฮะพอเราเปิด ตัว grid แล้วเนี่ยมันจะบังคับนะครับนี่ฮะ เราไม่สามารถที่จะออกนอกจุด นะครับ หรือตำแหน่งที่มันระบุไว้ให้นะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการ ทำงานที่ต้องการที่จะทำให้แถวตรงกันเป๊ะนะฮะ แต่ผมไม่ค่อยใช้นะผมว่ามันลำบากไป ผมใช้วิธีลากจุด reference เอานะครับก็ ใช้ เอฟ แปด เป็นตัวช่วยนะครับ อ่าเราได้แล้วนะครับก็ ต่อนะครับต่อ เอา F ไอตัวนี้ออกนะครับ ตัวกริดเนี่ย เอฟ เก้า เนี่ยผมจะใช้วิธีคือ จำจุดที่มันเป็นจุด reference ในระดับเดียวกันเอานะครับ แล้วก็ ทำเป็น เอฟ แปด ใช้นะครับ น่าง่ายกว่าอะไรเงี้ยลาก เอฟ แปด เปลี่ยนเส้นครับ เปลี่ยนเส้นที่สองนะครับ layer ไม่ใช่เป็น เส้นปะ เส้นนี้แบบมีแบบ ละ มากปะน้อยนะครับ เราสามารถที่จะไปโหลดเพิ่มได้จากในนี้นะครับ โหลดนี้ มีเยอะนะครับ อยู่ในนี้เอาใหม่นะครับ อีกทีนะฮะ ปึ๊บ Other ฮะ เราบอกว่าเราอยากได้อีกฮะกดโหลดครับ ตอนนี้เรามี อะไรอยู่บ้าง ไอ เอส โอ ตัวนี้ก็ ก็ยังไม่มีนะ เราใส่ไปครับ ปึ๊บ โหลดมาเนี่ย มันก็จะเข้ามาใน ไอ เอส โอ นะ ปึ๊บ อ่า นะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ ปึ๊บ ครับ บางทีการที่เส้นเนี่ย อ่า ดูดูลักษณะตัวนี้นะฮะ มันประ แต่เราไม่ปะอย่างเงี้ย คือระยะมันไม่ได้นะ ลองยืดออกนะเนี่ย มันปะจริงครับ แต่เราต้องเป็นปะระยะไกลๆนะ เราต้องใช้ตัวอื่นนะครับ ใช้ตัวนี้แล้วกัน อ่า โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นสองต่อหนึ่งนะ ก็ ทำสี่เหลี่ยมมาแล้วฮะ เวลาจะหมดละ เดี๋ยวนะ ก็ เรามูฟก็จับตรง center ฮะ ก็เอามาชน แล้วก็ลากเส้น คอยบน แล้วก็ copy ลงมาครับ จับที่มุมล่างครับ มาสัมผัสข้างล่าง จึ๊บ โอเค จบ อ่า ตัวอย่างนะ ครับ ขยายนิดนึงฮะ อ๋อขยายไป โอเค ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับการเขียน contact คอย ส่วนที่เหลือนะก็เป็นตัวอักษรเนี่ยพวกนี้ก็ตามยี่ห้อเลยฮะ เค หนึ่ง ก็คือ Magnetic Contactor นะ ตัวย่อมัน บางบางคนจะใช้คำว่า C นะ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เป็น Contactor นะครับ นี่เป็น L รุ่น แอล ซี หนึ่ง นะครับ ตระกูล D นะฮะ เคส ห้าสิบ นะครับ เอ็ม เจ็ด คือรหัสของ คอยนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ โอเค งั้นเจอกันคลิปต่อไปครับ